นิทานอีสปเรื่องเทวดากับนางฟ้า ขณะที่เทวดาองค์หนึ่งกำลังเดินทางท่องเที่ยวอยู่นั้น เขาก็ได้พบสิ่งหนึ่งคล้ายกับผลแอปเปิลวางอยู่บนพื้น เทวดาจึงลองใช้เท้าเหยียบดู แทนที่สิ่งของนั้นจะแหลกละเอียดลงไปกับพื้น มันกลับเป็นขนาดใหญ่ขึ้นเป็น2 เท่า ด้วยความสงสัยเขาจึงเหยียบมันแรงขึ้นอีก พร้อมกับใช้ไม้ตี แต่มันก็ยังขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆในที่สุดก็เต็มทางเดินจากนั้นนางฟ้าก็ปรากฏตัวพร้อมกล่าวว่า อย่าประหลาดใจเลยสิ่งที่ท่านเห็นอยู่นะ พ้นเป็นพลังแห่งการต่อสู้นั่นเอง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ชัยชนะย่อมเกิดแก่ผู้ที่มีความพยายาม พุทธภาษิตวายเมเถวะ ปุริโสยาวอัฏฐสะนิปปทา บุรุษพึงพยายามไปกว่าจะสำเร็จประโยชน์ ก็จบกันไปแล้วกับเรื่องราวในวันนี้ที่เรานำมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกัน สนุกกันหรือเปล่า ถ้าหากถูกใจแล้วล่ะก็ ช่วยกันกดติดตาม กดถูกใจ กดแชร์กันเยอะๆเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราได้เลย แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวใหม่ๆของเรา สุดท้ายนี้ถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใด ก็เข้ามาแนะนำติชมกันได้เลย ส่วนในวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ นิทานอีสปเรื่องชายชรากับลา ชายชราคนหนึ่งไปซื้อลาเขายืนเลือกอยู่นานแต่ก็เลือกไม่ได้สักที คนขายจึงเสนอให้เขาทดสอบลาก่อนซื้อ เขาจึงเลือกลาตัวหนึ่งแล้วพามันกลับบ้านด้วย เมื่อมาถึงบ้านเขาก็ปล่อยมันไปรวมกับลาตัวอื่นๆในคอก ปรากฏว่าลาตัวนั้นรีบเดินเข้าไปหาลาที่ขี้เกียจที่สุดและตะกละที่สุดทันที ชายชราเห็นเช่นนั้นจึงเอามันกลับไปคืนร้าน พ่อค้าสงสัยจึงถามว่าท่านได้ทดสอบมันแล้วหรือ ชายชราตอบทันทีว่าไม่ต้องลองข้าก็รู้แล้วว่าเจ้าลาตัวนี้ ต้องมีนิสัยเหมือนกับลาที่มันเลือกเป็นเพื่อนแน่ๆ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การจะดูว่าใครมีลักษณะนิสัยอย่างไร ให้ดูจากเพื่อนที่เขาคบ พุทธภาษิตยังเวเสวติตาทิโสคบคนเช่นใดย่อมเป็นคนเช่นนั้น ก็จบกันไปแล้วกับเรื่องราวในวันนี้ที่เรานำมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกัน สนุกกันหรือเปล่า ถ้าหากถูกใจแล้วล่ะก็ ช่วยกันกดติดตาม กดถูกใจ กดแชร์กันเยอะๆเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราได้เลย แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวใหม่ๆของเรา สุดท้ายนี้ถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใด ก็เข้ามาแนะนำติชมกันได้เลย ส่วนในวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ นิทานอีสปเรื่องหมาป่ากับสุนัขจิ้งจอก หมาป่าตัวหนึ่งกล่าวหาว่าสุนัขจิ้งจอกขโมยของของมันไปแต่สุนัขจิ้งจอกยืนยันว่าไม่ได้เอาไป พวกมันเถียงกันอยู่นานไม่มีใครยอมใคร หมาป่าจึงพาลิงให้มาช่วยตัดสินให้ แต่เจ้าลิงก็ตัดสินว่าสุนัขจิ้งจอกขโมยของของหมาป่าไปเช่นกัน เปล่านะท่านข้าไม่ได้ทำจริงๆ แล้วก็ไม่เคยคิดที่จะทำด้วย สุนัขจิ้งจอกครวญหุบปากเจ้าไม่ต้องมาปฏิเสธเลย หมาป่าส่งเสียงขู่ สุนัขจิ้งจอกได้แต่คิดในใจ ช่างไม่ยุติธรรมเลยที่ลิงตัดสินเช่นนั้นก็เพราะว่ากลัวหมาป่าจะกินเอานะสิ สระอิ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ผู้ไม่มัดอำนาจย่อมเสียเปรียบผู้มีอำนาจเสมอ พุทธภาษิตมาโกทัสสะวสังคมิ อย่าลุอำนาจความโกรธ ก็จบกันไปแล้วกับเรื่องราวในวันนี้ที่เรานำมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกัน สนุกกันหรือเปล่า ถ้าหากถูกใจแล้วล่ะก็ ช่วยกันกดติดตาม กดถูกใจ กดแชร์กันเยอะๆเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราได้เลย แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวใหม่ๆของเรา สุดท้ายนี้ถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใด ก็เข้ามาแนะนำติชมกันได้เลย ส่วนในวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ นิทานอีสปเรื่องหมีกับฝูงผึ้ง ณ ป่าแห่งหนึ่งมีหมีตัวหนึ่งกำลังหิวเนื่องจากไม่ได้กินอาหารมาหลายวัน ทันใดนั้นมันหันไปเห็นรังผึ้งขนาดใหญ่บนต้นไม้ จึงหันไปฉีกกินอย่างตะกละตะกลาม มันเพลิดเพลินกับการกินจนไม่ทันระวังตัวจึงถูกผึ้งต่อย โอยเจ้าผึ้งพวกนี้ ข้าจะทำลายพวกเจ้าให้หมดเลย เจ้าหมีพูดด้วยความโกรธแค้น มันออกทำลายรังผึ้งทั้งป่าเพื่อเป็นการระบายอารมณ์ เมื่อฝูงผึ้งทั้งหลายเห็นพฤติกรรมของเจ้าหมีก็รวมตัวกันบินเข้าไปรุมต่อยเจ้าหมีอันธพาล สร้างความเจ็บปวดให้มันเป็นอย่างมาก เจ้าหมีได้แต่ร้องโอดครวญกับตัวเองว่า เพราะความอารมณ์ร้ายขาดสติของตัวข้าเองแท้ๆที่ทำให้ต้องมานั่งเจ็บปวดเช่นนี้ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ควรฟังคำเตือนของผู้อื่นก่อนที่ภัยจะมาถึงตัว พุทธภาษิตโกโททุมเมทโคจโร ความโกรธเป็นอารมณ์ของคนมีปัญญาทราม ก็จบกันไปแล้วกับเรื่องราวในวันนี้ที่เรานำมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกัน สนุกกันหรือเปล่า ถ้าหากถูกใจแล้วล่ะก็ ช่วยกันกดติดตาม กดถูกใจ กดแชร์กันเยอะๆเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราได้เลย แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวใหม่ๆของเรา สุดท้ายนี้ถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใด ก็เข้ามาแนะนำติชมกันได้เลย ส่วนในวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ นิทานอีสปเรื่องสุนัขจอมเกเร สุนัขจอมเกเรตัวหนึ่งชอบวิ่งไปกัดชาวบ้านเวลาเขาเผลอ เจ้าของจึงนำกระพรวนมาแขวนคอมันไว้ เพื่อให้คนได้ยินเวลามันวิ่งเข้าไปใกล้ แต่เจ้าสุนัขคิดว่าเขาให้มันเป็นของขวัญ มันจึงวิ่งทำเสียงกรุ้งกริ้งอวดไปทั่วตลาด สุนัขชราตัวหนึ่งเห็นมันวิ่งเช่นนั้นจึงถามมันว่า ทำไมเจ้าถึงวิ่งสั่นกระพรวนไปทั่วเช่นนี้ล่ะ มันตอบกลับไปว่า เพื่อให้ทุกคนได้ยินเสียงอันไพเราะของมันยังไงล่ะ สุนัขชราหัวเราะในความโง่ของมัน เจ้าเข้าใจผิดแล้วล่ะ เจ้าหมาน้อย ไม่มีใครชื่นชมเจ้าหรอก คนที่ได้ยินเสียงกระพรวนของเจ้ามีแต่จะวิ่งหนีกันทั้งนั้น เพราะเขากลัวว่าเจ้าจะไปทำร้ายเขาต่างหาก นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนโง่มักภูมิใจกับชื่อเสียงในทางที่ไม่ดีของตนเอง พุทธภาษิตโลภโทโสจโมโหจปุริสังปาปเจตสัง คือสันติอัตตสัมภูตาตจสาเราสัมพลัง โลภะโทสะโมหะเกิดจากตัวเองย่อมเบียดเบียนผู้มีใจชั่วดุจขุยไผ่ฆ่าต้นไผ่ฉะนั้น ก็จบกันไปแล้วกับเรื่องราวในวันนี้ที่เรานำมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกัน สนุกกันหรือเปล่า ถ้าหากถูกใจแล้วล่ะก็ ช่วยกันกดติดตาม กดถูกใจ กดแชร์กันเยอะๆเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราได้เลย แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวใหม่ๆของเรา สุดท้ายนี้ถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใด ก็เข้ามาแนะนำติชมกันได้เลย ส่วนในวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ